พวกเราคือกลุ่มที่1จากชั้นป.1/5 ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะครับ ผมชื่อเด็กชายบุญยพัฒน์สมบูรณ์เลขที่1ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตติภพ เลขที่9ครับ
สวัสดีครับหนูชื่อเด็กชายมานีโอชนะครับเลขที่4ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยนันทพันธ์เชียพงศ์ค่ะ เลขที่17ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยนันทพันธ์เลขที่17ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญดาจิตภาเลขที่28ค่ะ
หัวข้อโคมไฟ LAVA ตามวิธีการวิทยาศาสตร์ กลุ่มเราตั้งคำถามสองข้อ ข้อแรกน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันจริงหรือไม่ และข้อสองเมื่อใส่เคมีบางตัวลงไปจะเกิดอะไรขึ้น
ขวดน้ำพลาสติกที่ใส่น้ำแล้วนะครับ น้ำมันพืชครับ สีผสมอาหารครับ ยาเม็ดฟูครับ สุดท้ายหลอดไฟ LED ครับ ทดลองยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราต้องทำการทดลองเลยครับ อันดับแรกเราจะใส่น้ำลงไปในขวดพลาสติกที่เตรียมไว้ครับ ให้สูงประมาณ1นิ้วครับ จากนั้นเทน้ำมันให้กับเต็มขวดเลยนะครับ เพื่อนๆเทให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่สังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำมันกับน้ำแยกทางกันอยู่ครับ
ใช่ค่ะ น้ำกับน้ำมันไม่ผสมกันเลย เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันค่ะ ขั้นตอนถัดไป ใส่สีผสมอาหารลงไปในขวดค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นแน่ สีผสมอาหารลอยขึ้นเป็น ก้อนๆกลมๆเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตเห็น สีผสมอาหารลงไปในน้ำแล้วค่ะ เราก็จะใส่เม็ดฟูลงไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกิดเป็น LAVA LAMP แล้วค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเม็ดฟู่ไปทำปฏิกิริยากับน้ำและน้ำมันค่ะ เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเกิดเป็น LAVA LAMP แบบนี้ได้ ถ้างั้นเรามาสรุปผลการทดลองนี้ได้กันได้เลยค่ะ เพราะยาเม็ดฟู่ที่เกิดการละลายน้ำจึงทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทุกคนเห็นเป็นฟองอากาศและน้ำสีจากด้านล่างลอยเป็นหยด ขึ้นมาด้านบนจนเมื่อลอยไปถึงผิวด้านบนสุดฟองอากาศก็จะแตกออกหยดน้ำสีก็จะตกลงที่ก้นขวดเป็นเพราะน้ำที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันจึงทำให้ของเหลวในขวดนั้นมีการเคลื่อนที่ไปมา จนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ คะสำหรับการทดลองโคมไฟลาวาสนุกและเพลิดเพลินกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะเรามาสรุปประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้กันค่ะ 1. ได้รับความรู้ความเพลิดเพลินความสนุกสนานในการทดลอง 2. ฝึกความอดทน
น้ำอยู่ใต้น้ำมันไหมครับ
ก็คือถ้าสมมติน้ำมันอยู่เหนือน้ำแสดงว่าความหนาแน่นน้อยกว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเค สีม่วงที่เราใช้ตอนนี้เป็นสีอื่นได้ไหม
ได้
ได้ครับยกตัวอย่างให้พี่ได้ไหมสีไหนดี
สีดำครับ
ใช่สีเหลืองก็ได้ ถูกไหมอ่ะทีนี้พี่จะแนะนำเพิ่มนะโอเคไหมคะก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้สีที่สว่างกว่านี้อย่างที่น้องคนนี้บอกถูกไหมคะก็คือสีเหลืองใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราเปิดแสงไฟข้างล่างใช่ไหมคะเรามีการ เติมแสงไฟไปข้างล่างใช่ไหมคะให้มันสว่างเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สีอย่างเช่นสีเหลืองสีแดงสีที่ออกโทนสว่างค่ะมันก็จะทำให้ สิ่งประดิษฐ์ของเราหรือว่าตัวโคมไฟลาวาตัวนี้ครับมันสว่างขึ้นมามากกว่านี้อีกอย่างเช่นถ้าทุกคนเห็นในภาพตรงนู้นเห็นไหมที่เขาอาจจะใช้เป็นสีเหลืองหรือสีส้มในภาพบนบอร์ดเห็นไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันสว่างว้าวออกมาเลยเห็นไหมเราก็จะนำไปใช้เป็นโคมไฟที่ดีมากขึ้นจากการที่เราจะใช้เป็นสีม่วงสีดำหรือว่าสีที่ออกทุกคนรู้จักคำว่าความหนาแน่นของน้ำและน้ำมันใช่ไหมครับถูกไหม
ใช่ครับ
ทุกคนรู้จักตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกตื่นเต้นแล้วแบบว่าประทับใจมากว่าอู้น้องๆรู้จักกันด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกแบบตกใจมากก็คือน้องๆรู้จักคำว่าทำปฏิกิริยาถูกไหมครับใช่ไหมที่ตอนแรกทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วเกิดเป็นอะไรครับ จำได้ไหม เม็ดฟู่เกิดปฏิกิริยากับน้ำเกิดอะไรครับ
LAVA LAMP ครับ
ใช่เกิด LAVA LAMP หรือว่าที่จะมีพี่จำไม่ได้ว่าคนไหนเนาะแต่ว่าที่บอกว่าเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำได้ไหม ที่ลอยขึ้นมาเนาะ อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ถามอีกนิดนึงคำถามสุดท้ายแล้ว ขึ้นมาจากน้ำขึ้นไปเหนือน้ำมัน แสดงว่าความหนาแน่นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต้องมากหรือน้อยครับ
มากครับ
มากใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
อั่งเปาตอบว่ามากใช่ไหมครับอ่ะ ทีนี้จริงๆต้องน้อยเนาะแกถ้าเราจะเรียงง่ายๆพี่ไม่แน่ใจน้องๆรู้จักของแข็งไหมครับ
รู้จักครับ
ของเหลวรู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักครับ
รู้จักแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติเราจะเรียงตามความหนาแน่นเหมือนที่น้องๆพูดออกมา ของแข็งจะความหนาแน่นมากที่สุดครับ รองลงมาก็คือของเหลวถูกไหมแล้วน้อยที่สุดครับก็คือแก๊ส ทันไหมครับทุกคนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถ้าอย่างนั้นโอเคครับประมาณนี้ครับ